จะรอดูน้ำยาหัวข้อข่าวถัดไปวิษณุบอกดูให้ดีจับข้าราชการเอี่ยวแรงงานเถื่อนคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคิดว่า ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามแต่ รัฐบาล จะสามารถ จับขบวนการลักลอบขนแรงงานเถื่อนเข้ามาในประเทศแล้วรับเงินใต้โต๊ะเนี่ยได้หรือไม่ได้ คุณผู้ชมมาจับได้ไหม ทลายขบวนการเลยมีโอ้โห คน มีสียศระดับบิ๊กบิ๊กรับเงินเก็บตังกันมีการแจกบัตรให้กับคนต่างด้าวบัตรค่าผ่านทางบัตรค่าอยู่โดยที่ต้องใจโอ้คุณผู้ชมคิดว่าจะจับได้ไหมอ่ะ เอา นายกรัฐมนตรีบอกต้องสิ้นซาก ต้องสิ้นซากคุณผู้ชมว่าจะจับได้ไหมเนี่ยถามคุณผู้ชมเนี่ย อ่ะคุณผู้ชม ตอบมาหน่อยสิคุณผู้ชมจะจับได้ไหมบอกว่าจะปราบนะ ไอ้พวกชั่วเนี่ยนายกพูดเองคนชั่วยังไงมันก็ชั่วจะต้องปราบให้สิ้นซากวันนี้สั่งการให้ดูทั้งหมดแล้ว เพราะนั้นเราต้องใช้คำนี้ไงว่าจะรอดูน้ำยาเนี่ย คนไทยนักวิชาการสื่อมวลชนรู้หมดว่ามันมี รู้หมด ก็อยากเห็นเป็นบุญตาไงอยากเห็นเป็นบุญตาไง เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยว่าจะจับกันเองจริงหรือเปล่า เพราะล่าสุดเนี่ยนักข่าวไปสอบถามคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี เอาสิ่งที่ครม.เขาคุยกันในที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้มาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้นายกก็ประชุมกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครผ่านระบบ teleconference ผมเล่าให้ฟังนะเมื่อวานนี้ผู้ว่าสมุทรสาครโดนพลเอกประยุทธ์เนี่ย ถามแบบดุอ่ะ จนตอบไม่เป็นเลยนะ จนตอบไม่เป็นเลยคือถามว่าคุณรู้ไหมว่าจังหวัดคุณน่ะโควิดมันระบาดได้ยังไงผู้ว่าตอบว่าไงรู้ไหมฮะนี่ตามรายงานข่าวนะผู้ว่าบอกว่าอ๋อติดมาจากคนต่างด้าวครับนายกบอกเอาก็รู้แล้วสิ มันจะตอบทำไมแบบนั้นถามว่ามันเข้ามาได้ยังไงไงที่ถามเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมครับมันจะต้องสั่นนะเจอพลเอกประยุทธ์ถามแบบนั้นเนี่ย นะนี่เล่าให้ฟังของแถมนะครับ คุณวิษณุบอกแบบนี้ว่า จากกรณีที่มีการรายงานว่ามีตำรวจพลเรือนอาสาสมัครนายจ้างนายหน้าเกี่ยวข้องกับขบวนการแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย จึงกำชับให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและกวาดล้างผู้กระทำความผิดโอ้โหเดี๋ยวจะกวาดล้างเดี๋ยวจะสิ้นซาก นะโอ้โหแต่ละคำพร้อมเชื่อว่ามีข้าราชการไปเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่ยังต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนเพราะอาจจะเป็นการร้องเรียนเพื่อกลั่นแกล้งกันเห็นไหม บอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนไม่งั้นอาจจะกลั่นแกล้งกันนะ อืม แล้วจะตรวจสอบถึงเมื่อไหร่ล่ะครับ เมื่อไหร่จะจับได้จับได้ไหมหรือไม่มีใครให้จับหรือจะยังไงคุณผู้ชมถามคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าจะจับกันได้ไหมล่ะนะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ